ก็สวยเอาการนะครับสำหรับเหรียญสิบบาทสองสีเหรียญนี้ครับ สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านครับ กับผมสอสแบงแห้ง คนรักเหรียญนะครับ กลับมาอีกครั้งนะครับ จะขอพาท่านมาดูเหรียญสิบบาทขององค์พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพล อดุลยเดช ในรัชกาลที่เก้าของเรานี่แหละครับท่าน สำหรับเหรียญสิบบาทเหรียญนี้ เป็นเหรียญที่ติดอันดับอยู่หนึ่งในสิบอันดับที่หายากนะครับท่าน เพราะว่าเหรียญนี้ ผมเพิ่งได้มาครับ ปกติแล้ว มัน ผมก็มีอยู่แล้วแหละครับแต่ ส่วนมากผมจะล้างไปแล้ว แต่เหรียญนี้ผมยังไม่ได้ล้างครับผมเอามาให้ดูก่อนว่า มันมีตำหนิตรงไหนไหมมันน่าเก็บสะสมไหมอย่างนี้นะครับแต่ผมเท่าที่ผมดูนะครับเนี่ย ซูมกล้องไปเต็มที่มันก็มีรอยบุบรอยบี้เยอะอยู่เหมือนกันครับ แต่มันก็ไม่ถึงถึงกับว่าไม่น่าเก็บนะครับเนี่ย ก็โอเคอยู่สำหรับผม มันน่าเก็บอยู่แล้วนะครับเพราะว่าผมเป็นคนชอบเหรียญครับรักเหรียญครับ ชอบเหรียญมากครับคือมีเหรียญ อะไรที่ ถ้าติดอยู่หนึ่งในสิบอันดับเนี่ย <coughs> ผมนี่แหละครับจะไปเอาก่อนเลยอย่างเพื่อนๆผมที่อยู่ใกล้ๆกันนั่นนะเขารู้ว่าผมเป็นคนชอบเหรียญรักเหรียญหรือว่าชอบสะสมเหรียญเขาจะมาให้ดูว่าแบบนี้ใช่ไหมถามอย่างนี้ครับแบบนี้ใช่ไหมถ้าใช่ผมก็จะซื้อเขาครับ อย่างสิบบาทอย่างนี้ถ้าสวยๆผมก็ซื้อไปห้าสิบบาทอย่างนี้แหละครับเหรียญหนึ่งครับเขาก็ได้กำไรสี่สิบบาทเนาะ แล้วก็ ถ้าเป็น ยู เอ็น ซี จริงๆ ถ้าเหรียญที่ผมชอบที่สุดคือ ติดอยู่หนึ่งในสิบอันดับเนี่ยผมจะให้เป็นร้อยเลยครับบางคนก็ร้อยห้าสิบอย่างนี้แหละครับแต่ไม่มีหรอกครับ ยู เอ็น ซี มีอยู่คนหนึ่งมั้ง ที่แกเก็บไว้ตั้งแต่ นานแล้วล่ะปีพศสี่หนึ่งครับ ตอนนั้น แกได้มาใหม่ๆแกลืมหรือไงก็ไม่รู้ครับ แกบอกว่า เอาใส่ซุปเปอร์ติกไว้แล้วก็ไปยัดใส่ไอ ใส่บั้งไม้บ้องไม้ไฟหรืออะไรไว้ไว้แล้วครับ นานแล้วแหละแกออกมาก็ยังสวยวิ่งอยู่เหมือนเดิมครับแกทำเล่นๆแกก็ นึกขึ้นได้ไม่นึกขึ้นได้หรอกครับแกบังเอิญไปเจอครับออกมาสวยวิ่งมากเลยครับสวยงามมากนั้นผมให้แกสเป็นสองร้อยครับ แกก็โอเคครับแกบอกว่าโอ้โห สองร้อยก็หรูแล้วแกว่างี้ครับ มาดูเหรียญดีกว่านะครับท่าน นี่ครับ เบื้องหน้าพระองค์ท่านครับคือภูมิพลอดุลยเดชนะครับท่านเนี่ยใสวิ่งเลยครับเห็นชัดเจนนะครับนี่เป็นพระเศียรเล็กนะครับท่าน ส่วนด้านหลังคือ รัชกาลที่เก้าครับเนี่ยสวยงามนะครับโอเคนะครับ ดูผิวเผินเหมือนกับเป็นเหรียญไส้แตกนะครับนี่ดูสิครับขอบวงนี่ครับ สีทองเหลืองกับสีเงินหรือว่านิกเกิลนี่นะครับ ติดกันนี่นะครับ มันเหมือนกับเหรียญไส้แตกครับ แต่คงจะไม่ใช่หรอกครับ เพราะว่าเท่าที่ดูแล้ว มันนิดเดียวเองครับ มันไม่มากมายอะไรมากมายครับ มาดูบรมรูปของพระองค์ท่านหน่อยครับ เป็นไงมั่ง นี่ครับ มาตรงนี้ครับ ขึ้นมาเรื่อยๆ สวยงามมากนะครับ อันนี้เห็นชัดเจนเลยครับ สวยงามมาก ดูดิครับ ใกล้ๆไปเลยครับนี่ครับ อืม แบบนี้น่าเก็บสะสมมากนะครับเนี่ย เพราะมันไม่มีรอยบุบรอยบี้เยอะเท่าไหร่ ถึงมี อันนี้มีครับเนี่ย ตรงนี้เห็นอยู่ชัดเจน แต่ว่ามันไม่เยอะถึงขนาดที่ว่าเก็บไว้ได้นะครับ มันนี้เก็บได้แน่นอนครับ มาดูด้านหลังครับ ด้านหลังก็คือนี่ครับ ประเทศไทยครับเนี่ย ประเทศไทย แล้วก็อักษรบิวครับเนี่ยหมุนเข้ามาครับ ตัวหนึ่งสามตัวอยู่ชิดกันนิดหนึ่ง อีกตัวหนึ่งห่างออกมาครับนี่คือตัวที่สี่ครับ แล้วก็ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบครับท่าน นี่ครับ ติดอยู่หนึ่งในสิบอันดับนะครับเนี่ย แล้วก็ด้านล่างคือสิบบาทแล้วก็สิบครับ ส่วนตรงกลางนี่คือ วัดอรุณราชวรารามครับท่านสำหรับเหรียญนี้นะครับ นี่ครับอรุณวัดอรุณ ราชวรารามครับเนี่ยสำหรับเหรียญนี้นะครับ เป็นโลหะสองสีนะครับเนี่ย เส้นผ่าศูนย์กลางเลยครับ เป็นโลหะสองสีเส้นผ่าศูนย์กลางก็ยี่สิบหกมิลลิเมตรครับท่านนี่ครับ เส้นผ่าศูนย์กลางยี่สิบหกมิลลิเมตรนะครับ น้ำหนัก แปดจุดห้า กรัมครับท่านสำหรับเหรียญสิบบาทสองสีเหรียญนี้นะครับ เป็นพระเศียรเล็กนะครับท่านโอเคเลยนะ สวยงามมากใสวิ้งอย่างนี้นะครับ หรือมาดูขอบเฟืองกันดีกว่าครับ เป็นไงมั่งนี่ สวยงามมากครับ นี่ครับขอบเฟืองครับ สวยงามมาก นี่ครับต้องดูแบบชัดแจ๋วไปเลย เอาขึ้นมาใกล้ก็ไม่ได้เนาะกล้องกระได นี่ครับสวยงามมันมีก็มีรูบุบรอยบี้อยู่นิดนึงครับ ขอบเฟืองสลับเรียบนะครับสำหรับเหรียญนี้ครับก็เป็นขอบเฟืองสลับเรียบแบบสวยๆเลยครับเหรียญแบบนี้นะครับ โอเคมากนะครับ น่าเก็บแบบนี้เก็บสะสมนะครับ คือเหรียญนี้ติดอยู่ที่อันดับที่เท่าไหร่เอ่ยอันดับที่สิบครับท่าน อันดับที่สิบครับสำหรับเหรียญสิบบาทเหรียญนี้ครับปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบครับท่าน ติดอยู่ที่อันดับที่สิบสี่อันดับที่สิบอันดับสุดท้ายพอดีครับ ผลิตที่ เอาไปไหนล่ะ เห็นแบบๆหายไปเลย ผลิตอยู่ที่เก้าล้านสามแสนหนึ่งหมื่นหกร้อยเหรียญครับท่าน ก็ไม่ถึงกับเยอะนะครับ เพราะว่าเก้า เก้าล้านกว่าๆเท่านั้นเองครับ ไม่ถึงกับเยอะนะครับเก้าล้านสามแสนหนึ่งหมื่นหกร้อยเหรียญครับท่านเก้าล้านกว่าเหรียญนะครับสำหรับเหรียญห้าปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบนี้นะครับ